โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็ได้มีไฮไลท์มาฝากคนดูทุกคนในการลงเล่น Knight ในโหมดใหม่ทุกคนนะโหมดการันตีของแดง4ชิ้นนะทุกคนบอกเลยว่ามีแต่รวยกับรวยนะคลิปนี้แล้วก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าการลงเล่น Knight ให้รวยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนนะถ้าเราตายหรือพลาดมาทีก็คือแบบว่าเหมือนลบไป 1M เลยอะทุกคนทั้งเซ็ตทั้ง Knight อีกถึงในตอนนี้จะราคาแค่ 800,000 นะทุกคนนะแต่ก็แบบรวมทั้งค่าเซ็ตก็เป็นล้านนะทุกคนทั้งเซ็ตทั้งปืนทั้งกระสุนอีกโอ้โหนั่นแหละครับการลงทุนก็ต้องมาพร้อมกับความเสี่ยงนะทุกคนแต่ถ้าลงทุนมากก็มีโอกาสได้มากเหมือนกันนะทุกคนนะแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ขอให้ผมสอน เล่น Knight แบบฉบับมือใหม่หน่อยนะก็ผมก็ต้องขอแนะนำอันดับแรกก่อนเลยนะทุกคนเราเนี่ยต้องยิงปืนให้คมก่อนนะทุกคนนะต้องคุมปืนให้ได้นะทุกคนนั่นแหละครับพอเราฝึกได้เนี่ยเราค่อยมาลงเล่น Knight มันถึงจะโกงนะทุกคนนะเพราะว่า Knight เนี่ยมันเพิ่มแค่การมองเห็นเฉยๆนะทุกคนนะพอเรายิงคมแล้วเนี่ยมาบวกกับการมองเห็นที่มันโกงๆอย่างนี้มันก็นั่นแหละครับทำให้การลงเล่น Knight มันถึงจะได้เปรียบนะทุกคนหรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งนะการใส่ Knight ก็คือแบบว่าเอาไว้ใส่ไปหล่อยคนนะทุกคนก็คือการที่เราแบบว่าไปรอติ่มก่อนนะทุกคนนะแล้วค่อยหยิบ Knight มาใส่ตอนที่เขา smoke เก็บของหรือไม่ก็พายุมาแล้วเขาเก็บของอยู่อย่างนี้นะทุกคนนะก็คือเอามาเพิ่มการมองเห็นแล้วเราค่อยหล่อยเขาอันนี้ก็เป็นอีกวิธีนึงในการเล่น Knight เหมือนกันนะก็คือ step นี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าพวกแบบ ขี้ขลาดหรือว่าหลอยก็คือเกมมันทำมาให้แบบว่าให้เราลงมาฟาร์มแล้วก็รวยนะคนนะจุดประสงค์ของเกมนั่นแหละครับการหลอยก็คือเป็นกลยุทธ์อีกแบบหนึ่งที่ทำให้เราคว้าชัยชนะแล้วก็ถือของกลับบ้านในมูลค่าที่เยอะนะทุกคนนะโอเคเราไปรับชมเนื้อหาข้างในกันเลยดีกว่าครับ let's go แต่เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาฝากนะร้าน Wizard Gaming บริการเติมเกมราคาถูกที่มาพร้อมกันเลยราคาที่ถูกที่สุดในไทยนะครับผมอย่างเซฟ4ช่องเนี่ยราคาเพียง68บาทและเซฟ6ช่องเนี่ยราคาเพียง199บาทเท่านั้นเองนะครับผมคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกถ้าหากใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับอย่าลืมไปตามกันเยอะนะครับ
โอ้เคมออีกแล้ว
โอ้ยเจอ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 
ไหนเหรอแก
ไม่แน่ใจว่ะ
ตรงไหนครับ
เขาข้างหน้าผมเขาข้างหน้าผม แต่มันโดดเช็คโดดอะไรเลยนะ เมื่อกี้
ที่
ไม่ได้เปิดเนี่ยมันจะเป็นไนท์เลยวะ แต่ก็เปิดไปด้วยอุ้ยมันเดินมันเดิน
เนี่ยมันเปิด
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยเจอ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 
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
Enemy here. Understood.
เกลือนเลยเกลือนเลย
โอ้โหมอง
ไหนไหนไหนวิ่งวิ่งตามพายุอย่างเงี้ย
เหี้ยมองไม่เห็น
ผมใส่ไนท์เล่นอะ ไหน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  ตายหนึ่ง
โอเคครับ เอ๊ะเอ็ดโว
อยู่ฝั่งไหนแก้ฝั่งไหน ฝั่งเราหรือฝั่ง นู้น
Watch this location.
โอเคโอเค
ใช่ใช่ตรงนั้นแหละ เฮ้ยมันยิงใครไม่รู้แต่แอบอยู่
เจ็บหนึ่ง ไม่รู้ว่าตายเปล่า
นายล้มหนึ่ง
สวย
นายตายหนึ่งอุ้ยผมตายว่ะ
ตรงไหนแก
อูนายขาหัว ตรงผมเลย นายขาหัว
ตายอีกหนึ่ง
ต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว
Target eliminated.
พี่เชี่ยโอ้โห เอ้ย แกเก็บก่อนเลย นายที่ผมยิงอ่ะ
Thanks.
อยู่บนเนินอยู่บนเนิน
เดี๋ยวนะ
นี่ตรงไปตรงไปขวาขวาขวาตัวนี้แหละตัวนี้แหละ เก็บแป๊บเก็บไป โอ้ เก็บได้ว่ะ
บอยิงมันนี่
อืม
ตัวผมในปะ
ในยุทธเหรอ
ตายอีกหนึ่ง
ตัวผมไม่ชัวร์นะแกลองดูก่อน
ตัวผมในปะ
แต่ตัวที่แกยิงอะไม่ชัวร์
ไม่ใครได้อะ แล้วอันนี้ใครได้อะ
นั่นตัวนี้ผมยิง
อ้าวเพื่อนตัวนี้ผมยิงไม่ใช่เหรอ
ถ้านายยุทธเอานายยุทธไปเล่นก่อนก็
ชิกกี้ฮัลโหล เพื่อนทิ้ง dog tag มาดูหน่อยทิ้ง dog tag มาดูหน่อย ผมยิงนี่เพื่อน
แกใส่ใน จบละ
อ่าได้ ได้ไอ้เฮียได้
คือสถานการณ์นี้เนี่ยผมก็ต้องขออภัยในคำหยาบของผมด้วยนะครับแล้วก็อารมณ์ของผมในตอนนั้นคือแบบว่า
แกเก็บแล้วใช่ไหมตัวนี้
เราก็ไม่รู้นะว่าที่เรายิงเนี่ยมันเซตอะไรทุกคนไม่รู้มัน Knight หรือเปล่าเพื่อนเอา Knight ไปหรือเปล่าอย่างนี้เนาะมันก็เลยแบบว่า เออนั่นแหละมันแบบว่าเจอคนมั่วของอ่ะทุกคนทำไมเขาไม่เช็ค dog tag ให้มันดีๆอ่ะ เนี่ยไอ SJ เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าตัวนี้มัน SJ จริงหรือเปล่า
โอเคหมดแล้ว
ก็คือมันเคืองอ่ะทุกคนมันคาใจอ่ะ
ตรงนี้ก็ใครยิงเนี่ยเพื่อน ฮัลโหล ใช่ตัวที่กูยิงแล้วมันกิ้งตกเปล่าวะไอ้เหี้ย ผมยิงโอเคโอเค ไหนๆขอดูความ dog tag เพื่อความบริสุทธิ์ใจ dog tag เพื่อความบริสุทธิ์ใจ เล่นก็ไม่เปิดไมค์ด้วยเหี้ย ไหนนายยุทธนะ ไหนวะ หา dog tag ไม่เจอ อ๋อนี่ไง โอเค เก็บไปครับเก็บไป อันนี้คือพี่เขายิงใช่ไหม อันนี้คือตาอุ้มยิง อุ้ยไหนไหนไหนไอ้เหี้ย โอ้ยไม่หยุดเธอมาเอามาเอามาเอา <laughs>
Thanks.
ไม่ผมเรียกแฟนผมผมเรียกแฟนผม <laughs> แล้วก็สวนไง เอ๊ะกว่าจะได้ง้าง ทีมดีกว่า โอ้ไม่มีแอนิเมชันวะเอ๊ะไม่เบอร์วังอลังกือเลย เปิดไนท์ออกมาเลย นี่ผมยิง2ตัว ตอนนั้นมัน SG SG บวก5เพื่อนซวยไปละ บวก5กับหูฟัง J2 ตอนนี้ผมได้แค่ SG กับลิก
กูกินข้าวรอบที่สองอะมึงคิดเอาแล้วกัน เดินนานแค่ไหนอะ
ขวาปัดขวาเลย
แต่ถ้าอุ้ย
อะไร
ไหน
ตรงไหน
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหไม่ตาย
There. Focus.
มาเหลี่ยมล่างนะเหลี่ยมล่างนะ
Understood.
ไม่ใช่ล่างสุด
เออ
ข้างบนก็มี
รอยเท้าพุ่งขึ้นไปเลยพี่รอยเท้าพุ่งขึ้นไป
เกิดร้อยแล้วมันก็ขึ้น
ไม่ได้ล็อกนะ อันนี้เพื่อนปลาหรือมึงปลาบิว
ผมไม่ได้ปา เฮ้ยข้างบน
โอ้โหเพื่อนเป็นงานว่ะแม่งปลาตามมากูอะ
มันปลา มันปลาอยู่พี่ มันปลาอยู่พี่
ปลามันปลาตามมากูอะ
โอ้โหเข้าหัว2 เม็ดยังไม่ตายกูจะรั่วเลย
There.
เหลี่ยมบนมีเหลี่ยมบนมี
Focus.
เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งกระดาวเจ็บหนึ่งเจ็บสองแล้วตอนนี้
เหลี่ยมบนมีเหลี่ยมบนมีเหลี่ยมบนมี
พี่ปาระเบิดไปบนหัวพี่นะตัวหนึ่ง น่าจะถอยแล้วไม่ก็รีตัว
ไม่เชื่อระเบิดอ๋อโอ้ อุ้ยระเบิดปะเนี่ย
ตัวส้ม
โอ้กูโดนอีกตัว
ผมตัวส้มผมโดนตัวส้ม
โอ้โดนตัวซ้ายโดนตัวซ้ายซ้ายมีตัวหนึ่งซ้ายมีตัวหนึ่ง ไหนกลางหัวซ้ายอ่ะ ไอ้ตัวซ้ายตัวหนึ่งไอ้ซ้ายตัวหนึ่งสวยน้องอีกตัวบิวที่เดิมที่เดิม ระวังนะน้องโอ้ระเบิด โอเคกูยังไม่ตาย
พี่ตัวท้าย
ไอ้บิวตัวเดีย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 ว
มันมีสอง มันซ้อนมาสองตัวเออเฮ้ย
ไป
สวย
ผมจะตายผมจะตายผมจะตาย
หมดตี้น้องสวยน้องสวยน้องสวยน้องหมดตี้น้อง
บึ๊บเออทันไอ้เหี้ย เอ็งไม่มีที่ชุบหรอ
แม่ง ตอนแรกอะตอนแรกมันเหลือตัวท้ายไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยมันอยู่แยกเงาพันล่างมาไอ้เหี้ย
เอ็งไม่มีที่ชุบหรอ
ไม่มีสอง
มีข้างหัวตัวนึง
ร้อยผมไม่ได้เอาเป็นเดทมาบ้าละ
พี่เพื่อนไม่ขโมยด้วยเพื่อน มาย่องย่องให้อ่ะ เพื่อนไม่ขโมยในว่ะ เพื่อนดีจัดเลยว่ะ
โอ้เขาว่าทำไมมันยิงตายยากจัง
โอ้โหถอดได้หมดเลยครับ
ไหนตัวเดียวด้วยโคตรเกลียเลย แม่งเอ้ย
ใช่
ในหนึ่งหัว โอ้ย ระวังระวัง
ไม่ใช่นานมาก่อนนะนานคือกว่ามันจะรู้อะว่าอะไรคืออะไรอะไรควร
ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคอมเลย
ราคาเท่าไหร่
ตรงนี้เหมือนมันจะไม่มีเกิด
เฮ้ยขวามาขวามา ขวามาขวามาขวามา
หมู่บ้านเหรอมาจากหมู่บ้านเหรอ
ข้ามถนนมาแล้วข้ามถนนมาแล้วข้ามถนนมาแล้วไม่ข้ามถนนมาแล้ว อยู่ซ้ายแล้วนะอยู่ซ้ายถนนนู้นอะฝั่งนู้นอะฝั่งคอมแมปอะ
ใช่หน้าผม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  ขึ้นแล้ว
ไม่รู้เซตอะไร
ไม่โบ
เจอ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  ไหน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  เฮ้ยไม่ใช่ไหนไม่ใช่ไหน ไม่ใช่ตีไหนไม่ใช่ตีไหน
ตาย ตายตายตาย
โอ้ยตกดีตกดีตกดี
อุ้ย เดี๋ยว
โบมานี่โอ้ แต่มันทิ้งให้ก่อนเลยวะพี่
โอ้ยสิงโต เน่ เน่ รู้รู้ เดี๋ยวเก็บของมงแป๊บนึง
ของม่วงครบตัวข้างบนผมยิงตายด้วย
อืม
มาแล้วไอ้ ดอก
Watch this location.
โอ้ยสวย
บ้านนี้ดีสุด
This area.
ใช่แต่ว่าผมว่าน่าจะได้ตีกับหมู่บ้าน
Understood.
ต้องเคลียร์หมู่บ้านถึงจะเก็บได้
เคลียร์นะพี่ในบ้านเคลียร์
ทำไมตรงนี้ไม่มีบอทเกิดวะ
แอบในบ้านหรือเปล่า
นั่นดิ เพราะว่ามันเกิดแล้วมันก็ติ่มในบ้านนะ
ใช่
เอาไงอะเรามันเดินหรือว่ายังไง
Watch this location.
หรือว่าเราจะเดินเองเลย
ผมเองผมเอง
มันถึงพื้นยังไง
ผมไปเล่นหมดอะ
ถ้าจะไปก็ดูรอบๆก่อนถ้าไปอ่ะ
ใช่
ได้
ว่าส่วนมากมันน่าจะอยู่แถวบำบัดอะ
อืม
ได้เดี๋ยว
ข้างหลัง
แอร์ดรอปตก
ผมวิ่งให้
ข้างหลังเราเนี่ยก็มี100%หมู่บ้านทิศเหนือแน่
ใช่ใช่มีเตี้ยหนึ่งมีเตี้ยหนึ่ง
อาจจะไปก่อนแล้วใช่ไหม
ผมเดี๋ยวผมไปกดให้ เฮ้ย ปัด วิ่งผ่านอยู่
ซ้ายลงอยู่ซ้ายอ่ะ
เหมือนน้ายเลยเหมือนน้ายเลย
ในบำบัดมันมีคนเลยนะพี่ในบำบัดอะตรงเซฟอะ
ใช่ใช่มี
มี
หัวโผล่
วิ่งผ่านอยู่วิ่งผ่านอยู่
หมดยัง
จะตายแล้ว
แล้วรอดยัง
รวมในบ้านก่อนมารวมในบ้านก่อน
เพื่อน หมดสิทธิ์แล้วสินะผมเนี่ย
มันไม่มีโอกาส drop ยูโทเปียเพื่อน
ไม่น่า
ยาก
ได้ลำนะ
มา
ชิดข้างนอก
Found some loot here.
แล้วมาแล้วมาแล้ว
ชิดข้างนอก
มันยิงบอทมันยิงบอท
ชิดเบอร์สี่อะ ข้างในข้างใน
ขอบคุณเพื่อน
เมื่อกี้ลงเรื่อยอ่ะพี่
ใช่
ใช่
เฮ้ยมาแล้วหน้า
ผมโดน
ตายหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ไม่ใช่ตาย ลงบัตรวิ่งมาเต็มเลย
ไหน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 
หนังสองซ้ายเลยขวาเต็ด
โอ้ย
ลงเรื่อยก็มา
ที่นี่ก็ยิงกูจังเลย กูเอาบาซูก้ายัดหน้ามันเลย
ตายหนึ่งแล้วนะเพื่อน
มีตรงไหนบ้าง mark ได้ไหม
มีเพื่อนมีเพื่อน
ซ้ายหินมาแล้วน่ะ
ไม่วิ่งมาแล้ว หน้าพี่เบอร์หนึ่งนะ สวย
สวยสวยสวย ให้มัน save ในเพื่อนแน่เลยวะ
เพื่อนตายเหรอ
ผมตาย
ล้มอีกหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
โดนสองทางพร้อมกันเลยเมื่อกี้
โอเค เหลือกี่ตัวเหลือตัวหนึ่งวะ
ซ้ำได้ปะ
ซ้ายซ้ายพี่ใช่ใช่
เฮ้ยกระสุนหมด
เฮ้ยชุดหมอน หาย
เล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
กำแพงนะกำแพงบำบัดเลยล้มหนึ่ง ตรงกำแพงบำบัดอ่ะ
ไหนผมเล่นได้นะดึงมาเล่นเลยก็ได้
ตายปะวะ ตายปะไม่รู้อ่ะยิงไปอ่ะ
โอเค แถวไหน mark ได้ไหมเพื่อน
ผมจะไปเล่นนะ
Keep an eye in that direction.
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยประมาณนี้ประมาณนี้
Prepare to engage.
น่าจะครบตีแล้วปะ
โอเค
ไม่แน่นะตายยัง
ตาย ยัง
เฮ้ย
พี่
ตายอีกตัวหมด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 
ตัวไกลมาตัวไกลมา
หมดเพื่อนหมด
มีคนดึงยัง
อะไรพี่
มีคนดึงยัง
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังยังยัง
โอเคเดี๋ยวดึงให้
เอาเพื่อนยิงไปเหรอ
ไม่ไม่ผมไม่ได้ดึงผมไม่ดึง มันกี่ตัววะเนี่ย
โอ้นายยุทธเชย เพื่อนพาผมไปดูตรงนี้ได้ปะ ผมอยากดูในกระเป๋ามันอะ
ไหน
ไอ้ข้างกำแพงบำบัดอะ โอ้มัน save ไปแล้วถึงของกัน จะได้ผมแม่งตัวหนึ่ง
เลยออกเลย
save ในเพื่อนทัน
ไอตัวตรงหินน่ะ ระเบิดเลย
เออ
ผมเกิด ตรงนี้แล้ว เฮ้ยคนนั้นน่ะ
ตรงไหนเพื่อน
ตายหนึ่ง
เฮ้ย
สวย
Watch this location.
น่าจะหนูอะ
ซ้ำให้แล้วซ้ำซ้ำซ้ำให้แล้ว
Understood.
มีตัวเพื่อนยิงให้หน่อย เออเขากระดูก
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ปลายเขากระดูกฝั่งขวาสุดเลย
โอเคผมไปชิดเขากระดูกครับ รอแล้วเพื่อน
ตายตายตาย
สวย ลองในรถอะ
ตามอยู่ตามอยู่
รถเออรถใช่ใช่ใช่ รอยเท้าวิ่งไปทางรถ
เออเข้ารถเข้ารถ
มี ตายสี่
สวย ครบตีเหรอ
โอเค
ครบแล้วครบแล้วหมดสี่แล้ว
อุ้ย เหมาเลยวะเซตดีไหมเพื่อนถ้าเซตดีเพื่อนเก็บออกรีเลย
โอ้ยดีจัดเพื่อนสองตัวโน้นอ่ะที่ผมยิงอ่ะ เพื่อนเก็บเลยก็ได้โอ้ย H4 แม็กร้อยกับ MK
เออเก็บออกรีเลยดีกว่า
โอ้โห
ได้ยินเสียง RPG วิ่งมาโคตรไวอ่ะหลุด
โอ้
Watch this location.
เดี่ยวมาเลย
แล้วดรอปตกนี่เลยวะ
เล่นเลยผมไม่ออกก็ได้ไม่เป็นไรเล่นเลยเล่นเลย
ขึ้นตึกไปเพื่อนผมว่าได้เปรียบนะระดับตรงเนี้ย
ขึ้นตึกนะ
นี่ไง
เอาไงกับตี้ไนท์ดีพี่
บำบัดอะ ผมกำลังอ้อมใส่ตี้นายอยู่เนี่ย
ได้ได้
โอเค
เดี๋ยวผมเล่นบนตึกให้เผื่อได้โคฟรี มาร์กหน่อยได้ปะจะได้รู้ระยะ
ตายตายไนท์ตายไนท์ตาย
สวย
ผมมาให้
พาหัวไหมพาหัวไหม
Keep an eye on that direction. Prepare to engage.
พาหัวพาหัว
พาหัวเดี๋ยวดันไปเล่นให้เดี๋ยวเพื่อนจะไม่ได้ใน
ไม่เป็นไรพี่ผมเล่นลูกเฮพี
ไม่เดี๋ยวเพื่อนมัน save ไนท์ไงถ้าเราไม่ได้ไปเล่นอ่ะหรือยังไงเพื่อนไม่เอาไนท์หรอ
ไม่เป็นไรพี่เล่นเทปดีกว่า
ได้หมดอะ
อ่าได้ได้ได้
เจอเจอเจอ
There. Focus.
ตรงนี้ตรงนี้
เสาไฟเหรอ
เจ็บ ใช่ใช่ตรงเสาไฟมัน
มันศพที่เพื่อนยิงอ่ะ
เป็นรูปศพ
แล้วตีมาจากฝั่งเขาก็ดูดิ
ใช่ใช่
นี่มีเพื่อนมันมาเพื่อนละตรงเสาไฟเลยใต้เสาไฟเหมือนเซตหนูนะพี่ ที่เขายังไม่มานะพี่จากไฮอ่ะ
เฮ้ยไม่ตายเนี่ยเข้าหัว
เมื่อกี้มันส่องผมอยู่นะ
ลูกห้าเนี่ย
แม่งวิ่งหากูไปไหนแล้ววะ
วิ่งถอยไปอีกหนึ่งตัว วิ่งไปไม่รู้ว่าตายเปล่า
ล็อกให้ผมหน่อยนะ
ไม่จะไปกดเหรอ ระวังด้วยนะ
ผมไม่เห็นขวานะ
ผมดูได้ไม่ละเอียดนะขวา ตรงไหนเพื่อน
ตรงไหนอะตรงไหน
เจ็บมากมันวิ่งไปทางเขากระดูกอะพี่วิ่งไปทางเขากระดูก
โอเคโอเค
เพื่อนเพื่อนล็อกบ้านแต่ให้ผมหน่อยดิ
ยังไงมาแล้วมาแล้วชิดแล้วชิดแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
ไหนไหนตายหนึ่งไหนตายหนึ่งไหนตายหนึ่ง
สวยสวย
ร้านน้ำแข็งร้านน้ำแข็ง
โอเค ไอ้เหี้ยแล้วเครื่องกูแหละ
ไป
เห็นแล้ว
เหี้ยไปทางไหนเนี่ยกูเดินหลงเนี่ย
เหมือนมันล็อกของแดงไปเลยปะ
อาจจะใช่พี่
แบบไม่อยู่เหมือนเดิมเลย
มีแค่ประมาณนี้แหละเพื่อน
ที่วันล็อกก็ไม่มีโอกาสออกกับเพื่อน
มีที่ครับนายยังมีอยู่
ยังไงดีพี่พวกเรา
แล้วผมดาวไปชิดบ้าน
รับได้ไหม
เล่นเลย นิดเดียว
อ๋อ
ต้องเคลียร์ใจหน่อยแล้วไอ้พวกนี้ไม่ได้แล้ว
เห็นเพื่อนไปกันเป็นกลุ่ม
ใจเย็นระวังหลังด้วยนะ
ดีวิ่งคนเดียวด้วยกำลังตาม
ตอนแรกเห็นสองตัวไม่ใช่เหรอวะไปไหนแล้ววะ
มันมีกี่ตัว ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยนายค้าหัวเลยเก็บเลย
ใช่เพื่อน
อันนั้นศพบอก ตายหนึ่งตายหนึ่งตาย
นี่ไงสวย
สวย
เก็บนายเลยเพื่อนนายค้าหัวเลยใคร
โอเคโอเค
โอ๊บน่ะ
ผมดึงนายแป๊บนึงนะครับ
อีกตัวหนึ่งไม่ไหนเนี่ยตัวที่ผมยิง
เพื่อนโดนแล้วเก็บเลยเหรอ
มันเก็บของอยู่ของไอ้เหี้ยนี่หวานเลย
โอ้โหนายยุทธ
ไปเล่นเลย
นี่ใครยิงบ้างเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่มันยิงกันไว้หรือเปล่า
ไม่ผมถึงตัวนายเลยแล้วกัน โอ้ย ไม่เชื่อ อะไรวะเนี่ย
จะโดนดักออกไหมเนี่ย
มี M4 นะตรงเนี้ย
Found some loot here.
เนี่ยแสนอยู่มั้งก็บอกแล้วแสนอยู่
เพื่อนเมื่อกี้เหมือนผมเห็นคนในนี้ว่ะ
Enemy here.
ในตรงมาร์คผมอะ
มักแดงเหรอเพื่อน
ใช่ใช่
นั่นดี
เฮ้ยเจอกองไม้กองไม้
มันมาตอนไหน
ย่องอยู่ตาย
สวย
สวย
แพตตี้ลงเรื่อยแน่เลย
ไม่รู้คนหรือบอทน่าจะใช่น่าจะเลื่อยลงเรื่อยมา
คนที่ปืนยาวๆเมื่อกี้ นี่ไงนี่ไงมันโผล่อยู่มันโผล่อยู่
เนียนเลย
เดี๋ยวผมเปิดประตูให้พี่ยัดเลยนะ พี่รอเลยวิ่งงานออก
แต่มันก็ออกมาแล้วน่ะ เอาตายหรือเปล่า
ตาย เพื่อน
ตาย
ตายแล้วเหรอ
น็อกเหรอ
เสร็จอะไรวะ
เจอลงแขกมา โอ้โหมันนั่งแอบอยู่คนเดียวเฮ้ย
เวลาดีนะเพื่อน
พี่เซตดีเหรอพี่เซตไนท์อ่ะเดนเซตไนท์
โอ้โห
เดี๋ยว
อภิชี เอาดูดิ
อืมมันน่าจะดึงไปแล้ว
เอ้าหมวกห้าเปล่าเพื่อน
นี่ไงไอตัวที่วิ่งหนี
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ขออภัยในทุกคำหยาบภายในคลิปด้วยนะทุกคนนะ
อ๋อ ไม่ใช่อะไรตัวไหนที่ผมยิงเป็นไนยูเคแล้วก็ EX ด้วย
ก็ผมก็ เล่นไปตามอารมณ์นะคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ค่อยได้ entertain เท่าไหร่ด้วยในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยคนดูด้วยนะครับถ้าหากมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะก็ถ้าหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้
ตัว นายอยู่ ตัวเดียวกันกับเอ มันดึงไปเปล่า
นั่นดิ
ผมด้วยนะครับ
อืม
เนี่ยมันมี A กับ LR